สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ มาพบกันในช่วงเช้าหน่อยวันนี้นะครับ เป็นวันที่ 30นะ30 มิถุนายนนะครับส่งท้ายเดือนมิถุนาก่อนที่จะเป็นกรกฎาก็มารีวิวส่งท้ายกันหน่อยนะครับสำหรับรถที่ขายดีที่สุดของร้านเราก็คือ New Fortuner นะครับ ก็ต้องว่าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติหมดแล้วนะครับรู้สึกว่า เขาก็คลายล็อกปลดล็อกอะไรหมดแล้วนะครับโควิดก็จางๆไปก็กลับมาขายรถกันแบบเต็ม steam กันต่อเต็มรูปแบบกันต่อนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เดินสายกันมาพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ปลดล็อกเฟส 4 มาแล้วนะครับ ขออนุญาตมารีวิว FORTUNER 2.4V ปี 18 คันนี้นะครับ 2.4V ปี 18 สีเทาคันนี้ สวยมากนะสวยจัดเลยนะครับราคาก็จัดๆเด็ดๆเหมือนกัน ตอนนี้ 2.4 ปี 18 19 ผมขายราคาเดียวกันหมดก็คือ 999,000 บาทนะครับ 999,000 บาทคือค่าตัวของ FORTUNER 2.4 ปี 18 ทุกคันที่มีในร้านตอนนี้มีประมาณ 4-5 คัน มารีวิวทีละคันทีละคัน คันก่อนปล่อยเป็นสีขาวบักออกไปนะครับก็ทำการปิดการขายไปแล้วจะไปส่งที่วาปีปทุมสารคามวันเสาร์นี้นะครับ โอเค มาดูคันนี้กันสำหรับสีเทาคันนี้ต้องบอกว่ารถสวยได้เดิมเดิมสุดๆแล้วก็มีชุดแต่งมาให้เพิ่มด้วยนะครับที่เห็นก็คือมีสเกิร์ต หน้าหลังนะ Redline นะครับสเกิร์ตหน้าหลัง Redline ลิ้นแดงนะครับดูสวยลงตัวไม่ดูรกจนเกินไปดูพอเหมาะพอควรนะครับ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องก่อนเลยสำหรับรถมือสองก็จะดูความเดิมของ body ของตัวถังรถนะครับ ผมวางแผนกับทีมงานอยู่ว่า แฟนคลับเขาคอมเมนต์เข้ามาว่า รีวิว แบบนี้ก็โอเคอยู่แต่ว่า ขอรีวิวแบบดูแบบช่วงลงช่วงล่างผมจะไปรีวิวอยู่หน้าลิฟต์อยู่นะเคยคุยกับทีมงานคุยกับออยกับผู้การเป็นต่ออยู่ว่าเดี๋ยวเราวันไหนว่างๆเราไปรีวิวตรงลิฟต์เลย นะครับแต่มันจะเป็นการรบกวนช่างไหมหรือเปล่า อันนี้เป็นปี 18 นะครับ18 18 ก็จะจุดขายก็คือมันจะเป็น ดิสสี่ล้อเป็นดิสสี่ล้อดิสสี่ล้อแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่นะครับเอามาดูห้องเครื่องกันก่อน18 ปลายปีด้วยนะ18 Sep เฮ้ยไม่ใช่จด19เลยเหรอ18 September มันน่าจะไม่แน่ใจว่าจด18นะเราล็อกไว้ปี18ไว้ก่อนเพราะคศ18ห้องเครื่องสวยเดิมอยู่แล้วนะครับ สไตล์การรีวิวสไตล์การคัดรถมาขายของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็คือเน้นรถที่สวยเดิม น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับแบบนี้นะครับจะได้ขายง่ายๆลูกค้าดูผ่านสื่อผ่านออนไลน์มาก็ตัดสินใจซื้อได้เลย เพราะรถมันเดิม รถมันเดิมๆแบบนี้แล้วห้องเครื่องเนี่ยกิ๊บเลยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ารถมือสองมันจะดีกว่ารถใหม่นะครับแต่ว่ามันคุ้มค่าที่ราคานะครับอย่างรถใหม่เรารู้กันแล้วล้านสี่ล้านห้าเนี่ยเรามาขายกันไม่ถึงล้านทุกวันนี้นะครับ ขายกันเงินก็ขายล้านหนึ่งตีง่ายๆก็ยังประหยัดไป 4-5 แสนซึ่งตัวเลขส่วนต่างของตัวเลขความรู้สึกมันแตกต่างแล้วมันรู้สึกว่ามันประหยัดไปเยอะพอสมควรแล้วทุกวันนี้ดอกเบี้ยรถมือสองมันไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับดอกเบี้ย 2-3% พอๆกับรถใหม่แต่ราคามัน ห่างกันเยอะนะครับนี่คือคุณสมบัติของคนที่เขาซื้อรถมือสอง รถมือสองมันจะดีกว่าเหมือนรถใหม่มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับรถมือสองก็จะมีรายละเอียดจุดขายของแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับแต่หลักก็คือในเรื่องของราคานี่แหละที่มันคุ้มค่านะครับ แล้วก็ที่มงคลเซ็นเตอร์ผมบอกเลยว่ายิ่งเป็น Fortuner เนี่ยนะครับรถที่เอามารีวิว รถมีตำหนิจุดไหนแบบไหนยังไงราคาเท่าไหร่ผมจะชี้แจงในรีวิวแทบทุกคันทั้งหมดเลย ฉะนั้นลูกค้าเราถึงมาจากออนไลน์ เกือบ 100% นะครับตอนนี้ ห้องเครื่องสวยเดิมแบบนี้ ล้อแม็กไม่ได้มีการแต่งอะไรเพิ่มมาก็ยางก็เป็นยางปี 18 มากับรถแม็ก two-tone ขอบ 18 นิ้วก็มากับรถเลย นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคันนี้อยากให้ดูจุดขายก็คือ เลขไมล์พอๆกับคันก่อนที่ขายไปที่อำเภอเขื่องในก็ไมล์พอๆกัน ไมล์ 34,718 กิโลก็พอกันเลยนะครับคันนั้นก็ไมล์ 30,000 คันนั้นไมล์ 38,000 ไม่ผมจำไม่ผิดนะครับคันที่ปล่อยไปที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลคันนั้นก็ปล่อยไปแล้วสีเดียวกันนี่แหละ นะครับ ภายในเป็น ชุดเครื่องหนังแท้สีน้ำตาลเข้มก็คือโทนของ 2.4 ดีเซลก็จะเป็นโทนนี้ 2.4 ดีเซล แล้วก็ 2.8 ก็จะเป็นเนี่ย 2.8 ขับ 2 ก็เป็นโทนสีนี้ก็คือเบาะหนังแท้สีน้ำตาลเข้มเป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางทั้ง2ฝั่งจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดประตูข้างนู้นให้ออยก่อนให้ออยเดินตามมาก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งให้ดู จะเป็นเบาะไฟฟ้า2ทางนะกันเดี๋ยวให้ออยถ่ายให้ดูนะครับ 999,000 บาทคือราคาค่าตัวของเจ้า Fortuner 2.4V เกียร์ออโต้ปี 18 นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ดิสเบรก4ล้อเบรก ABS ดิส4ล้อแล้วนะครับถ้าเป็นตัวปี 15-16 มันก็จะเป็นตัวดิสดัมแล้วก็เบาะไฟฟ้าข้างเดียวนะครับไม่ 30,000 กิโลขาย 999,000 บาทนะครับประหยัดไปประมาณ 400,000 กว่าบาทตัวเลขชัดเจนเห็นเลยแล้วก็รถอยู่ใน warranty ศูนย์ทุกอย่างนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือๆเลยแล้วก็เพิ่งไปเช็คศูนย์มาด้วยนะครับ เพิ่งไปเช็คศูนย์มานะครับ ไปเช็คศูนย์เมื่อพฤษภาใช่ไหมนี่พฤษภาโอ้โหตัวเลขพฤษภานั่นก็คือเช็คศูนย์มาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็มาขายให้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เลยมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็สามารถขายต่อให้ลูกค้า ด้วยความสบายใจเพราะรถเช็คมาเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเอาไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ ดูภายในกันบ้างนะขอลง detail ภายในเพราะว่าวันนี้มีเวลาพอสมควร จะปิดยากที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือไม่สามารถอ่าน SD card ได้หมายความว่าก็คือผมถอด SD card เก็บไว้นะครับ SD card ตัวนี้คือเราถอดเก็บไว้เราจะไม่ใส่ไว้ในตัวรถป้องกันการสูญหายเราจะส่งมอบให้กับลูกค้าพร้อมกับ หลังจากที่เราทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนัดอาจจะนัดพร้อมกับเล่มทะเบียนหรือป้ายทะเบียนค่อยนัดทีเดียวพร้อมกันบางทีลูกค้าก็บอกว่าบางทีไม่ได้ไปพร้อมกันบางทีผมใส่ไปแล้วมันหายระหว่างที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยนะครับมันจะเป็นปัญหาเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าหลายคนก็รู้ดีกันอยู่แล้วใน รถที่เขาเล่น Fortuner กันตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้วมี Navigator ให้แต่ถอดการ์ดเนเก็บไว้นะครับเน้นย้ำกับคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ ทัชสกรีน 7 นิ้วจอใหญ่มากแล้วก็ ใช้งานได้ง่ายทัชเบาๆมันก็สะดวกสบายไหมนี่มาดูที่ผมพูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็คือ เห็นไหมไม่สามารถอ่านข้อมูลจาก SD card เพราะว่าผมถอด SD card เก็บไว้นะครับคุณผู้ชมเน้นย้ำอีกทีนึงมันไม่ได้หายไปไหนนะครับเก็บไว้รักษาไว้อย่างดีรอเจ้าของคนใหม่มาผมจะส่งมอบให้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed เครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้าบล็อกนี้นะครับ มีโหมด Eco โหมด Power Mode นะครับ VSC แล้วก็ Paddle Shift โดยหลังที่ผมไปทดสอบขับกับลูกค้าหรือไปลองขับกับลูกค้าเนี่ยผมจะพยายามใช้โหมดPaddle Shift เพราะว่าผมว่ามันขับสนุกดีขับมันอะเกียร์มือนะครับถ้าใครมาลองแล้วกับผมผมจะพาลองเกือบทุกคนที่มีโอกาสมาลองกับผมที่มงคลนะฮะผมจะลองนี่แหละลองเกียร์มือเนี่ยให้ดูเลยว่าขับดีขับสนุกมากแล้วมันทันใจมากเวลาเราเร่งแซงเร่งอะไร top speed คือมันได้ ยิ่งใช้คู่กับ power mode นี่บอกเลยว่าสุดนะลูกค้าหลายท่านที่ซื้อไปเคยไปลองกับผมแล้วนะครับ ขาสั่นกันหลายคนแล้วนะครับ <laughs> อันนี้คือภายในความสวยความเดิมของภายในนะครับตกแต่งดูเรียบง่ายสำหรับ Fortuner ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เบาะสีน้ำตาลเข้มตกแต่งสลับลายไม้เล็กน้อยนะครับ พอดูให้เป็นเรียบหรูไม่ได้เน้นหวือหวามากนะครับ 999,000 บาทไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ซึ่งด้านหลังเองก็ ตั้งแต่ 2.4V เป็นต้นมาก็จะเป็นประตูหลัง ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเป็นประตูหลังไฟฟ้าทั้งหมดเลย ประตูหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเปิดจาก ตัวแผงควบคุมด้านหน้าตรงของหัวเข่าด้านขวาหรือกดเปิดจากฝาท้ายหรือเปิดจากกุญแจ smart key นะครับได้หมดเลยเปิดได้จาก3จุดด้วยกัน นี่อันนี้สาธิตให้ดูนะฮะ คือแบบห้อยกับแบบเอาลงผมอันนี้ก่อน นี่ สาธิตให้ดู อันนี้คือแบบห้อยพับเก็บ แบบตำแหน่งเดิมที่เก็บมาจากโรงงาน แล้วก็แบบเอาลงแต่โดยหลักๆที่ผมรีวิวก่อนอันนี้ก็คือผมลองให้คนที่ตัวใหญ่ไปนั่งมันก็พอนั่งได้อยู่แต่มันจะอึดอัดนิดหน่อยเพราะว่าเบาะแถวหลังเนี่ยน่าจะเหมาะกับเด็กๆมากกว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นแอร์ราว3ตอนก็จริงแต่ว่า เบาะแถวหลังก็อาจจะเหมาะกับคนตัวเล็กหรือเด็กๆมากกว่าผมให้จ่าเมาเปาตุงเนี่ยเมตรเกือบเมตร90เข้าไปนั่งไม่ได้เลย <laughs> หัวมันจะชน <laughs> เนี่ยเอกลักษณ์ของ Fortuner ก็ประมาณนี้นะนี่แหละนี่คือการจัดเก็บเบาะของเขาแล้วก็เวลาเอาลงจะเป็นแบบนี้นะครับ เบาะ3แถว7ที่นั่งนะครับ แน่นอนรถร้านเราก็การันตีที่สวยเดิมนะครับสวยเดิมนั่นไม่เคยแกะไม่เคยขยับถ้ามีตัวไหนที่มันเก็บงานมาก็บอกลูกค้าว่าเก็บงานมานะครับคันนี้ก็มีสเกิร์ตรอบคันสเกิร์ตรอบคันก็คือมันไม่ได้มาจากโรงงานไม่ได้มาจากอันนี้เขาซื้อแต่งเพิ่มนะครับเขาซื้อแต่งเพิ่มมานะครับ นะสีเสือมันก็จะเนี่ยตามที่เห็นนี่แหละนะครับมันก็จะเข้มกว่าตัวรถแต่ไม่เป็นไรมันเป็นชุดแต่งนะครับ มันเป็นชุดแต่งคือถือว่าดูว่าสวยดี โดยส่วนตัวผมชอบด้านหลังของ Fortuner ก็คือเขาออกแบบมาค่อนข้างลงตัวหน้าหลังแหละแต่หน้าหลังเวลาขับขี่ตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันเวลาเหยียบเบรกหรือว่าเปิดไฟเนี่ยมันสวยดีผมว่านะ สวยสภาพดีเลย เวลาเขาไปแต่งกันเขาจะแต่งไฟ ตัวเนี้ยให้ไฟเรืองแสงไฟมันจะต่อกันทั้งหมดเลยทีนี้ แล้วจะไปแต่งเอานะครับแต่คันนี้คือเดิมๆมาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้ม กับสภาพแบบนี้รถเดิมๆแล้วไมล์ 30,000 กิโล กับราคา 999,000 บาทเนี่ย ใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับตรงสเปคเลยนะที่มองหาว่าจริงๆเขาขอดูปี 17 แหละแต่มันฟุกได้ปี 18 มาก็รีวิวปี 18 เนี่ยหลายคนบอกว่าขอดูปี 18 ดิสหน้าหลังเบาะไฟฟ้าคู่หน่อยเมื่อเช้าก็เมื่อคืนเขาไปคอมเมนต์คันสีขาวปี 16 เขาบอกว่า อยากได้ดิส4ล้อก็เนี่ยจัดให้แล้ว ดิส4ล้อเบาะไฟฟ้าคู่ ไมล์ 30,000 กิโลรถเดิมๆ 999,000 บาทส.ศักดาก็มาจัดให้ทิ้งทวนเดือนมิถุนาเพื่อที่จะไปขายในเดือนกรกฎาคมก็ไปพบกันที่ไหนคันนี้จะเป็นเจ้าของเป็นใครไปส่งจังหวัดไหนที่ไหนของประเทศไทยก็จะมารีวิวส่งรถให้เหมือนเดิมนะครับที่แน่คันขาวไปที่วาปีปทุมวันเสาร์นี้ ก็ฝากติดตามคลิปการส่งรถของส.ศักดาและก็การซื้อขายของส.ศักดาและก็การรีวิวคอนเทนต์เพื่อขายรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่ช่อง YouTube Channel รถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆคลิปทุกๆคันฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ให้เหมือนเดิมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกค้าทุกท่านสวัสดีครับ